สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชม งานมาเที่ยว งานมะขามหวานกันนะคะ จะมีของขายมากมายเลยนะคะ ดอกไม้ต้นไม้ใบหญ้าเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ไปรับชมกันเลยนะคะ
โอ้
ขายไงครับเนี่ย สี่ต้นห้าสิบ
สวยจัง
เนี่ยเมื่อกี้ต้นละยี่สิบเนี่ย ไอเนี่ย ไอนี่ห้าสิบบาท
ดอกไม้สวยๆงามๆกันเลยนะคะ เดินชมกันไปเรื่อยๆนะคะ
ถามได้นะคะ ถามได้นะคะ
มีทั้งต้นมะม่วง มีของมากมายเลยค่ะ มีของสวยๆงามๆมากมายเลยนะคะ เดินกันไปเรื่อยๆจ้า มี มะขามมะม่วง มีกันเยอะแยะ ดอกไม้ก็มี ดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ มีหลากหลายให้เลือกซื้อกันเลย ต้นไม้ตกแต่งบ้านนะคะ น่าซื้อทั้งนั้นเลยค่ะ
ขายไปแล้ว
คนก็จะมาจับจ่ายซื้อของกันเยอะอยู่นะคะ งานมะขามหวานของเราก็จะมีวันที่ ยี่สิบห้า
เห็นลูกแล้ว
ถึงวันที่ สอง มกราคมค่ะ มาจับจ่ายซื้อของกัน ทุเรียนก็มีนะคะ ต้นทุเรียนก็เยอะมากเลยนะคะ
ได้จ้ะ
ได้ยัง ได้ยัง หึ ได้ยัง
ยังบ่ได้หยัง ซื้ออย่างเนี้ย
เดี๋ยวมากับหมู่เขา
ไว้มาเบิ่งที่หลังมัน
จ้ะ
ได้แต่ของกินเนี่ย
<laughs> ต้นไม้ หลายสายพันธุ์มีไว้ให้จับจ่ายซื้อของกันนะคะ ฝรั่งแดง ฝรั่งชมพูก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก กะเพรา สะระแหน่ ผักสวนครัวค่ะ กระถางละสิบบาทเอง มีให้เลือกซื้อกันมากมายเลยนะคะ มีทั้งสะระแหน่ ใบแมงลัก หลายหลากหลายอย่างเลยนะคะให้เลือกซื้อกันนะคะ
อันนี้เขาเรียกอะไร นั่นชื่อชื่อ
นี่นี่นี่ต้นอันนี้เขาเรียกต้น
ผักแคล
ผักแกวมาก
สวยผักแกว
เขาเรียก ผักแคลหรือผักอะไรไม่แน่ใจนะคะเนี่ย สวยมาก
แพรเตี้ยไปปลูกไหม
มีสี